ฝีมือสุดจัดจ้าน ลูกทุ่งสาวกวาดรางวัลดะจนปลูกบ้านให้แม่ได้ มีนักร้องลูกทุ่งสาวในตำนานคนหนึ่ง ก่อนจะกลายมาเป็นนักร้องอัดแผ่นเสียง เธอเป็นนักร้องประกวดที่ชนะรางวัลมาแทบนับไม่ถ้วน ถึงขนาดสามารถเอาเงินรางวัลมาสร้างบ้านให้แม่อยู่ได้สบายๆเลยทีเดียว ว่ากันว่าในยุคนั้น เธอเป็นดาวรุ่งที่มีน้ำเสียงโดดเด่น น้ำเสียงใกล้เคียงกับพุ่มพวงดวงจันทร์ บางคนมองว่าเสียงเธอชัดแจ๋วกว่าพุ่มพวงด้วยซ้ำแต่ก็เป็นเพียงมุมมองส่วนตัวนะครับ ชื่อของเธอคือเรณู ทับทิมสยาม เจ้าของอัลบั้มชุดตำข้าว ซึ่งมีเพลงเด่นๆ เช่น จดหมายจากไร่อ้อย
จดหมายนี้เขียนวันที่ใจท้อ เดือนที่รอพอสอแสนเศร้า ถึงคนที่ลืมแฟนเก่า จากบ้านเรา หลายปีแล้วพี่ชาย
ควายหลงแม่
แงะแงเอ้ย ควายลงแม่ กินนมใคร กินนมตั๊กแตนท้องแบนหน้าใส คน บางกอกเขาว่าหวานนอกคมใน แต่งตะเลงแต่งตุ้ม ลูกหลงแม่ก็เพราะพ่อมันเสียกินเหล้าเบียร์แล้วมีเมียใหม่ เมียน้อยกระดกเหยียบอกเมียหลวง เจ้าผัวหลอกลวงนั่งยิ้มละไม เมียหลวงได้ท่าเลยฆ่าเมียน้อยเจ้าผัวปากลอย เอ่ยพลอยดีใจ เอ้าแงะแงเอ่ย ควายลงแม่ กินนมใคร กินนมตั๊กแตนท้องแบนหน้าใส คน บางกอกเขาว่าหวานนอกคมใน แต่งตะเลงแต่งตุ้ม
วัยรุ่นใจร้อน ปีนี้จะมีคู่ เสียแรงรอ
อย่ามาสาบานฉันเบื่อสาบานก็คำสาบานเหมือนลมผ่านปากเชื่อกันลำบากร้อยลิ้นพันใจ คุณเคยจำนันหวานช้ำคุณยังมาทำน้ำใจ จะเชื่ออะไรเล่าคำสา บาน อย่ามาสัญญาฉันเกลียดสัญญา ก็คำสัญญาของคุณพลอยๆได้ฟัง บ่อยๆฉันเหลือรำคาญ เลวลงเลวลงทุกที มองดูความดีแสนนาน ไม่เคยพบผ่านในตัวคุณเลย
และตำข้าวเป็นต้น
ตำเธอตำจะได้ทั้งรำทั้งข้าว ข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็มีทั้งข้าวทั้งรำ ครกลูกใหญ่ก็ตำได้แรงหน่อย ครกลูกน้อยก็ต้องค่อยค่อยตำ ข้าวจะหกเอ้ยครกจะบิน เหลือแต่ดินจะไม่ได้กินข้าวตำตำเธอตำจะได้ทั้งรำทั้งข้าว ข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็มีทั้งข้าวทั้งรำ
เพลงในอัลบั้มนี้ทั้งหมดประพันธ์โดยครูชลธีทานทองและเรียบเรียงดนตรีทั้งหมดโดยครูประยงชื่นเย็นเรณูทับทิมสยามมีชื่อจริงว่าวารี ทิพย์ทองเกิดเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน ปี 2500 เป็นลูกสาวคนสุดท้องในจำนวนพี่น้องทั้งหมด 7 คนของคุณพ่อวานคุณแม่แม้นทิพย์ทองเด็กหญิงวารีทิพย์ทองเกิดที่ตำบลตลิ่งชันอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีทางบ้านมีอาชีพทำนาเธอเรียนจบที่โรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยาดอนเจดีในระดับชั้นมศ.3 หลังจากเรียนจบแล้วเธอได้เข้าเป็นครูสอนเด็กอนุบาลอยู่ที่ดอนเจดี 3 ปีอย่างไรก็ดีในยุคนั้นเงินเดือนของเธอไม่พอที่จะส่งเสียทางบ้านได้วารีจึงลาออกจากงานและเดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อหางานทำเธอเล่าย้อนถึงความหลังของชีวิตว่าหนูทำงานก่อสร้างอยู่1 เดือนคนบ้านนอกนี่คะเอาทุกทางที่ได้เงินและเป็นอาชีพที่สุจริตตอนนั้นร้องเพลงประกวดมาจนเบื่อแล้วค่ะแทบทุกจังหวัดใกล้เคียงที่หนูเดินทางได้สะดวกหนูตระเวนร้องมาตลอดก็อย่างที่บอกร้องจนเก็บเงินรางวัลปลูกบ้านให้แม่อยู่ได้แหละคำสัมภาษณ์นี้บ่งถึงภูมิหลังของเธอที่โตมากับเสียงเพลงและชอบร้องเพลงนะครับเรียกว่าทุกเวทีประกวดแถวสุพรรณบุรีสิงห์บุรีนครสวรรค์ลพบุรีโคราชสระบุรีเธอตระเวนประกวดร้องเพลงและคว้ารางวัลที่1มาได้ในมือทุกครั้งที่ร่วมการแข่งขันเรียกว่าชนะรางวัลที่1แทบทุกเวทีที่ออกร้องเธอเผยว่าบอกได้เลยนะคะหนูร้องประกวดมาหลายปีประกวดเสียจนเอาเงินรางวัลมาปลูกบ้านให้แม่อยู่ได้ค่ะโดยเธอเริ่มประกวดร้องเพลงครั้งแรกเมื่อปี 2514 ที่งานอนุสรณ์ดอนเจดีสุพรรณบุรีซึ่งอยู่ใกล้บ้านของเธอและที่นี่เองที่เธอคว้ารางวัลที่1มาเป็นครั้งแรกในชีวิตเธอเล่าต่อว่าหนูร้องประกวดอยู่ 5-6 ปีได้มั้งจึงมีเงินเก็บปลูกบ้านให้แม่อยู่ได้ประกวดครั้งหนึ่งได้500ถึง 5,000 หนูก็เคยได้มาปลูกบ้านแบบบ้านนอกค่าใช้จ่ายไม่สูงเหมือนในเมืองหรอกค่ะเธอเปรยขึ้นเพื่ออธิบายว่าผู้ฟังอาจจะไม่เชื่อว่าลำพังเงินรางวัลจากการร้องเพลงประกวดจะเอามาปลูกบ้านได้หรือผู้สัมภาษณ์ได้ขยายความเพิ่มเติมว่าเมื่อได้ฟังแล้วผมถึงยอมรับว่าเป็นไปได้เพราะบ้านที่บ้านนอกจะเสียเพียงค่าไม้ตะปูสังกะสีส่วนแรงงานอาศัยซึ่งกันและกันตัดกลับมาตรงจุดที่เธอมาทำงานก่อสร้างที่กรุงเทพนะครับเธอทำงานก่อสร้างอยู่ในระยะสั้นๆต่อมา วารีทิพย์ทองก็ได้งานหลักที่แน่นอนที่บริษัท Signetic Thailand ซึ่งเธอทำเรื่อยมาจนกระทั่งได้เป็นนักร้องอัดแผ่นก็ยังทำอยู่ เธอเผยว่าทำงานที่นี่ก็พอกินพอเก็บส่งให้แม่ค่ะทำมาแล้ว2 ปีเศษ งานนี้เกี่ยวกับเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งบริษัทนี้มีคนงานอยู่มากค่ะ บริษัทก็อยู่แถวหลักสี่บางเขนนี่เอง กินนอนที่นี่เลยค่ะ จุดที่ทำให้เธอก้าวมาเป็นนักร้องอัดแผ่น เธอเผยว่าหนูกลับบ้านเมื่อสิ้นปี ไปเที่ยวงานวัดป่าเลไลสุพรรณบุรี งานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ แล้วก็มีวงดนตรีประกวดร้องเพลงด้วย เพื่อนๆเลยยุให้เข้าประกวดร้อง2คืนค่ะ คืนวันที่ 31 ธันวาและตัดสินเมื่อวันที่ 1 มกราโดยทั้ง2คืนร้องทั้งหมด 4 เพลง หนูร้องเพลง นักร้องบ้านนอก ไม้ขันหมาก แก้วรอพี่ และตะวันละฟ้า พอร้องชนะจากจำนวนนักร้องทั้งหมด 300 กว่าคน หนูก็ร้องโชว์อีกหนึ่งเพลง ในเพลงกับข้าวเพชรฆาตได้รางวัลแยะทีเดียวค่ะ พอดีมีครูเพลงที่ไปเป็นกรรมการตัดสินในคืนนั้น ก็คือครูชลธีธารทอง พร้อมด้วยใครต่อใครอีกหลายคน ในคืนนั้นมีคุณเทวาปัญญาพรซึ่งร่วมเป็นกรรมการและโฆษกบนเวทีประกวดด้วย จึงได้เอ่ยปากชักชวนเธอให้เข้าวงการลูกทุ่ง และต่อมาจากนางสาววารีทิพย์ทองก็ได้กลายเป็นเรณูทับทิมสยาม ซึ่งกำเนิดขึ้นหลังจากที่เธอชนะการประกวดครั้งสุดท้ายจากเวทีนี้ไม่นาน ด้วยการสนับสนุนของเทวาปัญญาพรและชลธีธารทอง และนี่ก็คือที่มาของอัลบั้มตำข้าวที่เราได้นำเสนอไปข้างต้นแล้วนะครับ เท่าที่สืบค้นเจอเรณูทับทิมสยาม มีผลงานเพลงเพียงชุดเดียวคือชุดตำข้าว ไม่แน่ใจว่าเธอมีผลงานชุดอื่นอีก แต่ไม่มีผู้นำมาลงไว้ หรือว่าเธอทำเพลงชุดเดียวแล้วก็เงียบหายไปเลย ปัจจุบันนี้นักร้องท่านนี้มีอายุ 66 ปี แต่ไม่ทราบว่าท่านใช้ชีวิตอยู่ที่ไหนเป็นอย่างไรบ้าง ใครพอทราบข้อมูลหรือรู้จักก็ช่วยส่งข่าวเล่าสู่กันฟังบ้างนะครับ นี่คืออีกหนึ่งนักฝันบนถนนลูกทุ่ง เรณูทับทิมสยาม
อย่ามาสาบานฉันเบื่อสาบานก็คำสาบานเหมือนลมผ่านปากเชื่อกันลำบากร้อยลิ้นพันใจ คุณเคยจำนันหวานช้ำคุณยังมาทำนำใจ จะเชื่ออะไรเล่าคำสาบาน
ขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงจากนิตยสารโลกดารา ฉบับเดือนมิถุนายน ปี 2525 และขอบคุณตัวอย่างเพลงที่มีผู้ลงไว้ ขอบคุณมากครับ